คู่นี้ก็คือ Monchailek Sor Sommai พบกับ Singdam Wor Rungniranดร์นะคะ Monchailek หรือว่ากอนังกูลฤทธิ์รัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเจค่ะอายุ19ปีค่าตัว 30,000 บ้านเกิดอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
เมืองหนังมโนราอู่นาข้าวพราวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อนครับคำขวัญจังหวัดพัทลุงครับ
ส่วน Singdam Wor Rungniranดร์หรือว่ากิติศักดิ์เขียวใหญ่ชื่อเล่นชื่อดำนะคะอายุ21ปีค่าตัว 20,000 บ้านเกิดอยู่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ
กระบี่คำขวัญจังหวัดก็คือหอยเก่าเขาตระหง่านทานสวยรวยเกาะเพาะปลูกปาล์มงามหาดทรายใต้ทะเลสวยสดมรกตอันดามัน
ค่ะ
แม่สตอเดือดมวยคู่นี้ เด็กใต้ทั้งคู่ครับ
นี่ยกแรกนะคะ
ครับผมนี่ยกแรกเองนะฮะโอ้โหแสดงว่าได้ดูกันยาวๆสิครับ
ยกแรกค่ะ ไม่ยาว
<laughs> ชุมพลอินตยศกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับนี่จากเชียงใหม่ครับ กรรมการผู้ห้ามนี่จากทางเหนือเลยนักมวยอยู่ใต้กันหมด
ค่ะเหนือสุดกับใต้สุดนะคะ
ครับผม ได้รูปร่างสูงยาวกว่าครับ Monchailek Sor Sommai ครับ โตวันโตคืนครับนี่ชกกัน118ปอนด์ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดอยากทราบผลคู่อื่นก็กดดอกจัน4966แล้วกันนะครับเพราะว่าผมวิจารณ์ไว้ ถูกทุกคู่แล้วครับยกเว้นคู่นี้ครับ
บอกหน่อยก็ได้บอกหน่อยก็ได้ยกแรกยังไม่มีอะไร
<laughs> อ๋อบอกหน่อยก็ได้นะฮะ ครับผมเก่งสิทธิ์ออดน้อยแพ้น็อกแก่นศักดิ์สอยงทวียก4ครับอัยราตอวิรชัย แพ้น็อกเอกเดชมกรุงเทพธนบุรียก3ครับสมัครราชประชาพะเยาชนะคะแนนชนะน็อกนะฮะกรตอวิรชัยยก4ดุเหลือเกินครับมวยวันนี้ลือฤทธิ์สอไพศาลชนะคะแนนเด่นตาปีสิทธิ์สมเกียรติเพชรพฤหัสปิ่นสินชัยชนะคะแนนองครักษ์ปอลาเสือรองคู่เอกครับป้อมเพชรเอกบางไทรหรือว่าอคุณทรครับเอาชนะคะแนนคทาวุฒิสวชิระยิมแล้วก็คู่เอกของรายการครับ Singdam Wor Rungniranดร์กับ Monchailek Sor Sommai
ต้องรอดูค่ะ
ผลการชกรอดูยกต่อไปครับ
ยกที่สอง
อยู่กับเสี่ยแอดครับ เสี่ยแอดสิงห์ท่าเรือค่ายววิวัฒนานนท์นี่อยู่ซอยจรัญสนิทวงศ์35ส่วน Monchailek Sor Sommai ก็อยู่กับคุณสมหมายบางกะปิครับสมหมายสกุลเมตตาก็อยู่แถวย่านบางกะปิครับตลาดบางกะปิ
ค่ะ
แม่พี่น้องชาวกุมภาวาปีส่งข้อความเข้ามาเยอะนะครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนอำเภอกุมภาวาปีรวมถึงจังหวัดอุดรธานีด้วย
ครับ ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเบนซ์ขึ้นชกทีไรเพชรบุญชูขึ้นชกทีไรคุณก็จะได้ฟังคำขวัญจังหวัด นะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของกีฬา มีแต่ส่งเสริมครับ Singdam นี่สั้นกว่าเห็นนะครับพยายามเดินเข้าหา Monchailek แทงขวาครับอย่ากระพริบตาครับแฟนหมัดมวยครับเดี๋ยวจบครับจบที่ยกนี้แล้วครับ กรรมการชุมพลจับแยกออกมาสวัสดีสจมนตรีด้วยครับที่อยู่ทางอุดรธานีนะครับ
ค่ะ
หลังจากเลือกตั้งเสร็จก็คงจะหายเหนื่อยแล้ว ถีบซ้ายครับแหมซ้ายวืดมาโดนขวาของ Monchailek แทงเข่าซ้ายไป อย่ากระพริบตาครับ จะปวดหนักปวดเบาก็นั่งอีกแป๊บหนึ่งครับอีกแป๊บเดียวเท่านั้นเอง เดินเข้าหาครับ Singdam Monchailek ก็ถีบไว้ก่อนครับ ถีบไว้ครับ เดี๋ยว อ้าวเนี่ยระวังครับบางที Monchailek อาจจะตวัดก้านคอ นับร้อยไม่ตื่นหรือ Singdam จิ้มหมัดมา ชักแงกแงกก็เป็นไปได้ครับสำหรับ Monchailek จะเดินเข้าหาอยู่ครับถีบซ้ายไว้อ้าวก็สูงขึ้นมาเรื่อยครับโอ้โหแทงซ้ายครับ ฟันศอกขวาศอกขวาอีกทีหนึ่งแทงซ้ายสองที ฟันศอกขวาครับ อย่ากระพริบตาครับแทงเข่าซ้าย Monchailek ขวาพยายามจัดขวาไว้ก่อน เร่งเกมนะครับ Singdam ล่างสลับบนเอากับปั้นขวาครับ Monchailek ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ ถีบซ้ายไว้ อย่ากระพริบตาครับอย่ากระพริบตาแทงเข่าซ้ายเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหคืนด้วยซ้ายแม่ จินตนาการไม่ออกว่าจะน็อกกันยังไงครับมวยคู่นี้อ้าว
อ๋อ
โอ้โห
ศอกนั่นเองนะคะ
เขาเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับไม่เชื่อครับยังลอยหน้าลอยตา
ค่ะ
Monchailek Sor Sommai ครับ ก่อนหน้านี้ทางด้านของ Singdam นี่สะกิดเตือนนะฮะ บอกหลายครั้งแล้วว่าศอกขวานี่พยายามจะเหวี่ยงตรงกระโดงคางอยู่เรื่อยครับ แต่มันหลอกด้วยอาวุธเข่าก่อนครับแล้วก็โอ้โหโชะด้วยศอกขวาครับโอ้โห
ล้มทั้งยืนเลย
ครับ
ก็ชนะไปได้นะคะสำหรับ Singdam Wor Rungniran''Muayนะคะ
ยกที่2เท่านั้นเองครับก็ครบถ้วนนะครับวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ รวดเร็วมากนะคะ